ขอต้อนรับเข้าสู่ EP4 ของอ้วนถนัดแดกครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมออกมาเช้ามาก ผมจะพาไปกินร้านอะไรไปดูกันครับ นี่คือร้านลับลุงเอก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณครับ สาเหตุที่ผมมาเช้านะครับ เพราะว่าร้านเนี้ยเด็ดมากครับ สำหรับท่านที่นำรถมาเองไม่ต้องห่วงนะครับ ทางร้านมีที่จอดรถเยอะมาก ทางร้านจะแบ่งเป็น2โซน คือโซนพัดลมและโซนแอร์ครับ ทางร้านตกแต่งร้านแบบสไตล์วินเทจน่านั่งมากๆเลยครับ โต๊ะและเก้าอี้ของทางร้าน ก็ใช้สไตล์วินเทจเหมือนกันครับ เรามาดูเมนูกันครับมีอะไรบ้าง เมนูที่ผมแนะนำอย่างแรกที่ต้องมาคือหมูทอดครับ หมูทอดของทางร้านน่ากินมาก แถมบอกเลยว่ารสชาตินี้ ผมให้10คะแนนเต็มแบบไม่หักเลยครับ แถมทางร้านเนี่ยมีกะเพรานะครับ ซึ่งเป็นกะเพราแบบสูตรโบราณครับ ทางร้านนี้มีของพวกกินเล่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเกี๊ยวทอดหรือลูกชิ้น มาดูที่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวหอมมากครับ แถมเครื่องก็ใส่แบบจุใจจริงๆ ดูเอาครับ แค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว ยิ่งต้มยำ น้ำนี่เด็ดมากครับ ไม่ต้องปรุงเลย ใครมาที่ร้านแนะนำให้ชิมก่อนนะครับ ก่อนถึงปรุง และนี่คือสาเหตุที่ผมมาเช้าครับ 10:30ครับ คนเต็มร้าน ใครที่จะมาทานร้านนี้นะครับ แนะนำให้มาเร็วๆนะครับ ไม่งั้นของหมดแน่ เมนูที่ผมสั่งก็จะมีข้าวหมูทอดครับ น้ำจิ้มรสเด็ด แถมหมูก็กรอบ นุ่ม รสชาติดีมากครับ และนี่คือก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำสูตรโบราณครับ บวกกับไข่ต้มเยิ้มๆ เส้นของทางร้านเหนียวนุ่มมากครับ อร่อยจริงๆ ส่วนเกี๊ยวต้มยำก็ไม่แพ้กันครับ เกี๊ยวตัวใหญ่มาก ไส้เน้นๆเลยครับ นี่คือเกี๊ยวทอดและลูกชิ้นครับ น้ำจิ้มของทางร้านจะเป็นน้ำจิ้มมะขามนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆ แถมหอมด้วยครับ เกี๊ยวทอดนี่ ทอดมาไม่อมน้ำมัน แถมมีหมูเน้นๆเลยครับ เครื่องดื่มของทางร้านมีหลากหลายเมนูมากครับ แถมใช้วัตถุดิบคุณภาพด้วยนะครับ นี่มันของกินหรืองานศิลปะกันครับ สวยมากๆเลยครับ ตัวผมนั้นชอบกินโกโก้และกาแฟดำครับ รสชาติของเครื่องดื่มอร่อยมากครับ ใครมาต้องสั่งนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทางร้านยังมีขนมไว้ทานรอ ระหว่างอาหารมานะครับ แน่นอนครับ ผมก็จัดสมดเหมือนเดิม อร่อยจริงๆ มื้อนี้ ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะดูได้นะครับ ลุงเอก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ รับรองครับไม่ผิดหวังสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน EP หน้ากินอะไร เจอกัน